สวัสดีครับผมเจ้าหน้าของสุดเดชนะฮะวันนี้เราจะมาแกะ เครื่องตาชั่งนะฮะของยี่ห้อเสี่ยวมี่ ใช่ไหมใช่เสี่ยวมี่ไหมใช่แล้ว <laughs> สั่งจนลืม ก็ เนื่องจากความอ้วนมาเยือนนะฮะทุกคนผมว่าอยากจะรู้น้ำหนักตัวเองมันจะต้องเสียเงินค่าไปชั่งตามห้างเนี่ย ทุกครั้งอะครั้งละ1 บาทนะไม่รู้จะชั่งทำไมชั่งเท่าไหร่ก็ มีเครื่อง10 บาทด้วยนะ ตอนนี้ก็เลยต้องบอกว่าต้องมีตาชั่งเป็นของตัวเองบ้างนะฮะตอนนี้มันอยู่ที่ราคาที่300 กว่าบาทนะแต่เขาบอกเป็นชั่งแบบเขาเรียกว่านะ AI โอ้มันเป็น AI ยังไงกับเครื่องชั่งนะฮะ มาดูผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ส่วนหนึ่งจะได้มาควบคุมน้ำหนักตัวเองได้นะฮะเพราะถ้าชั่งแล้วเราตกใจเราจะได้ลดน้ำหนัก <laughs> ในความ ผอมของเรา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีใครผอมเพิ่มนะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ กล่องขาวๆ ก็ยี่ห้อ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น Smart Scale นะฮะใช่ไหม Smart Scale 2 นะมันมี Smart Scale 2 กับ รุ่นอะไรสักอย่างเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนี่ผมไม่รู้เลยนะ ก็เดี๋ยวลองแกะดูแล้วกัน ก็แพ็กเกจมาก็โอเคนะ เขามีบลูทูธมีอะไรประมาณนี้ผมว่ามันน่าจะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้ โอ้ สติกเกอร์แบบนี้แกะยากมาก จริงมันต้องคัตเตอร์นะได้อยู่ เห็นไหมมีสัญลักษณ์บลูทูธ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันสามารถชั่งได้แบบไหน น้ำหนักก็พอได้อยู่นะโอ้แน่นโคตร โอ้ กล่องจะพังก่อนเนี่ย ออกมา โอ้โหแพ็คมาเหมือนหลอดไฟเลยอ่ะ เขามีวิธีการแกะด้วยนะฮะ เห็นไหม เหมือนเรากำลังกินอะไรสักอย่างพิซซ่า <laughs> แล้วก็มี คู่มือนะฮะให้ด้วยโอ้โหคู่มือโคตรเยอะอ่ะเพิ่งเคยเห็นตาชั่งมีคู่มือเยอะขนาดนี้ <laughs> เราซื้อตาชั่งมาไม่มีคู่มือขนาดนี้เลยเหรอ แพ็กเกจก็ค่อนข้างที่จะเอ๊ะทำไมมีหญ้ามาด้วยเนี่ย มันมีหญ้ามาด้วยมีหญ้ามาจากไหนเนี่ยดูดิ หญ้าหรือผงกระดาษวะโอเค มาออกมา หน้าตาเป็นอย่างนี้นะมันไม่เหมือนเครื่องชั่งที่เราใช้งานกันปกติผมว่ามันก็ลักษณะเป็นดิจิตอลหมดแล้วสมัยนี้นะฮะ อันนี้เขาเขียนว่าเป็นมินิ เสี่ยวมี่ Smart Scale 2 นะฮะเป็นเวอร์ชัน2 ก็เขาบอกว่า sensitive น้ำหนักที่สูงสุดได้ถึง100ถึง150กิโลนะฮะ150กิโลครับผมยังไม่ถึงแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็มีสามารถชั่งอุปกรณ์อื่นๆได้นะฮะเช่นถ้าบอกว่าเราไม่ชั่งน้ำหนักตัวเองอาจจะชั่งของชั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามัน support แบบนั้นนะ นี่ก็ใส่ถ่านนะฮะมีช่องใส่ถ่านดูมันไม่มีปุ่มอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันดู ผม อ๋อติดสติกเกอร์มา หน้าตาก็ดูแบบล้ำๆดีเหมือนกันนะฮะมันไม่ได้ อ้าว ไม่มีถ่าน <laughs> นึกว่าแถมถ่าน อันนี้ใช้ถ่าน3A นะฮะ 3A คือถ่านก้อนเล็ก3ก้อน อ่ะเดี๋ยวผมไปเอาถ่านมาก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ก็ในถ่านมานะฮะใช้ถ่าน 3A นะฮะ 3A 3ก้อน เดี๋ยวลองมาเทียบดูแล้วก็ตอนนี้ผมว่าโหลดแอปพลิเคชันของเขาแล้วนะฮะเขามีแอปพลิเคชันด้วย สำหรับ Xiaomi มันชื่อว่า Safe Flight นะฮะก็คือเขามีบาร์ QR code ใส่ถ่านดูก่อนว่าหน้าตาจะเป็นไง เขามี QR code ให้เราดาวน์โหลดนะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่ามันทำงานแบบไหน อ่ะ เป็นงี้ ติดปะ ยังวิ่งอยู่ วิ่งยังวิ่งอยู่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง จริงมันน่าจะอาจจะต้องชั่งได้ตามปกติทั่วไปเนาะ หรือว่าเราต้องวางไว้ที่พื้นเดี๋ยวผมวางดูก่อนนะ ออกแล้วเป็นศูนย์แล้วนะ เป็น0 0เดี๋ยวลองกดดูสิ อ๋อมันดูเหมือนไม่ใช่ตาชั่งนะ <laughs> เอามือกดดูก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองชั่งดู จะว่าเป็นศูนย์ เฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย
อืมต้องปรับปะต้องปรับใหม่ปะข้างล่าง
ขึ้น 10 ขึ้นตอนนี้ขึ้น 1.05 แต่เขาบอกเป็น smart นะฮะ ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็จะขึ้นเดี๋ยวนะตอนนี้ผมโหลดแอปพลิเคชันของเขาเรียบร้อยแล้วฮะเป็นแอปพลิเคชันของ Xiaomi นะฮะ มันเกี่ยวกับสุขภาพอะไรโอ้มันปิดหน้าผิดนี่หว่า <laughs> มือไปโดนเดี๋ยวนะ ตัวนี้ฮะมันชื่อ Safe Life นะฮะของเขา เดี๋ยวเราลองเข้าดูเลย ตัวนี้มันต้องมีการลงทะเบียนเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะลงทะเบียนแล้วกัน แป๊บหนึ่ง มันดับไปแล้วเครื่องคิดว่ามันน่าจะตรวจสอบมากกว่าตอนแรกทีนี้ผมไปกดมันก็เลยอาจจะงงนิดนึง แล้วก็เข้าไปยืนยันด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ Facebook หรืออะไรก็ได้นะฮะหรือ Google หรือ อะไรก็แล้วแต่ทำตามข้อมูลของเขาไปก่อน ที่เขาบอกมา มีอนุญาตแจ้งเตือน เขามีกิจกรรมฟิตเนสอะไรของเขาเนี่ยในตัวแอปพลิเคชันนะฮะก็ให้เราเลือกเพศ เลือกวันเกิด ผมลองใส่ดูนะฮะใส่ ต้องใส่ให้ตรงนะเขาจะได้รู้ว่า มันเป็นเราจริงๆ ของใครของมันนะฮะ ส่วนสูง ขอให้ใส่ส่วนสูง น้ำหนักตัว เราต้องชั่งก่อนป่ะใช่ไหมเดี๋ยวผมลองชั่งดูเลยนะมา จะมองเห็นหรือเปล่า นี่ กล้องอาจจะไกลไปนิดนึง ผมย่อมานิดนึงแล้วกัน ตัวเลขกลับหัวไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะ ลองชั่งดูก่อน แต่ดูว่ามันจะน่ากลัวนิดนึงนะเพราะว่าดูมันเล็กเราอะจะรับน้ำหนักเราไหวไหม <laughs> ว้า
ต้องลบ1.0ด้วย
ตอนนี้ 95.8 นะฮะ 95.80
ไป1 จุด
ไม่มันขึ้นเป็นศูนย์แล้วมันเป็นเขาเรียกอัตโนมัติ นะ นี่คือเราชั่งเรียบร้อยแล้วเท่าไหร่แล้วนะ 95.8 นะ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ข้อมูลในข้อมูลของเขา โอ้โห 95.8
อีก5 โลร้อย
95.8 ตกลง เรื่องอุปกรณ์จับคู่เราไม่มีเราก็มีเครื่องนี้นะฮะคือเครื่องวัดสมบูรณ์ร่างกายนั่นเองก็คือเครื่องนี้เสี่ยวมี่นะเราไม่มีนาฬิกาอื่น กดยอมรับนะฮะจับคู่ไปนะฮะเขาบอกให้ขึ้นเครื่องบนตาชั่งแล้วก็นะฮะ ผมจะขึ้นเครื่องบนตาชั่ง นี่ มันได้ข้อมูลแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นตาชั่ง Smart Scale เอาเป็น96แล้วเนี่ยโอ้ทำไมแป๊บเดียวน้ำหนักขึ้นเลย โอเค เราจับคู่เรียบร้อยแล้วจับคู่เครื่องเรียบร้อยแล้ว ผมยืนอีกทีดิ96แล้ว มันคือเครื่องชั่งนะฮะ มันจะเป็นเหมือนกับแผนของตัว เปิดใช้งาน อัตราการเต้นของหัวใจอะไรประมาณนั้น มันขึ้นของผมเป็น น้ำหนัก 96 กิโลแล้ว มันจะน่าจะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการ ทำให้เราลดน้ำหนักนั่นเองนะฮะ มันจะมีตรวจสอบ แต่ผมลองเปิดอัตราการเต้นของหัวใจมันยังไม่ทำงานเดี๋ยวลอง เอามาอีกที มันได้ 96 แล้วตอนเนี้ย อ๋อ อ่ะตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ฮะ เราไม่ต้องก้มมองดูนะเราไม่ต้องก้มมองดูเครื่องอันนี้เดี๋ยวค่อยไปเล่นกันต่อไปแล้วกันผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นอะไรได้อีกนะ ไม่ต้องก้มมองดูเครื่องแล้วดูแค่โทรศัพท์เราก็รู้นะนี่แบบนี้ เห็นไหมฮะพอขึ้นไปเหยียบปั๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ทันที อันนี้ตัวนี้ผมก้มลงนิดนึงนะฮะ ยอมรับข้อมูลไป 95.9 นะ ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวพอสมควรเดี๋ยวผมอาจจะลองหาการตั้งค่า zero ของมันอยู่มันจะมีค่าอะไรบอกนะ มีการคำนวณเกิดขึ้นนะฮะบอกว่าน้ำหนักที่เหมาะสมของเราเท่าไหร่อะไรยังไงนะประมาณนี้แล้วเราจะต้องการน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะเราสามารถที่จะ บวกเพิ่มเข้าไปได้ ตามข้อมูลของเรานะฮะอันนี้มีแอปพลิเคชันให้เล่นด้วยก็สนุกขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะตัวเครื่องเองอ่ะผมว่ามันไม่ได้มีอะไร มันคงมีกับแอปพลิเคชันเนี่ยเขาบอกว่ามัน balance ได้ดูดิ ยกขาข้างหนึ่งมันจะ balance ได้ไหม เห็นไหมฮะ96อยู่ดี หรือว่าลมพัดผมไม่รู้เนี่ยเปิดพัดลมอยู่ <laughs> เปิดพัดลมทำไมเพิ่มน้ำหนักได้นี่ 95.9 นะ เขาบอกชั่งข้างขาเดียวได้นะฮะมันจะได้น้ำหนักนั้น อ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยไปเล่นกันต่ออันนี้คือคร่าวๆแบบสดๆเลยนะฮะว่ามัน หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็วิธีการใช้งานก็มันอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวแอปพลิเคชันด้วยอะไรด้วยนะตัวเครื่องอาจจะมีเสียวนิดนึงผมก็ เนื่องจากตัวใหญ่ <laughs> พอมาเหยียบแล้วผมจะรู้สึกเสียวๆนิดนึงแต่ก็ ไม่มีปัญหามันก็รองรับน้ำหนักเราได้มันเหยียบไปเพะเข้าไปนี้อาจจะมีเลือด <laughs> แต่ก็โอเคฮะสามารถชั่งได้เดี๋ยวเราไปเล่นอื่นๆต่อไปนะอันนี้สำหรับ ตาชั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ Smart Scale 2 นะฮะก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ก็ยังควบคุม ได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันของเขานะฮะอย่างที่บอกไปก็เขามีให้สแกน QR code ในนี้แหละในคู่มือที่เขาให้มานั่นเองนะฮะก็ลองไปใช้กันดูสำหรับตัวนี้มันราคา300กว่าบาทนะก็ทำได้ขนาดนี้ผมบอกว่า มันก็เกินกว่าตราชั่งปกติที่เป็นดิจิตอลทั่วไปนะแต่ตั้งปกติก็ราคา 200-300 แล้วเหมือนกันนะ ดิจิตอลตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้สำหรับ Xiaomi Smart Scale 2 นะฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมลดน้ำหนักกันด้วยครับไปก่อนครับ <laughs> บอกตัวเองว่า